รัฐพาไปเก็บมะเขือค่ะ ต้นกล้วยดู หนาวแล้วนะ จะได้มาตัดแล้ว แล้วก็พลาสติกคลุม หนาวแล้วนะคะ เยอรมัน หมอกลง ไปตัดมะเขือค่ะ หนาวแล้วต้องตัดมะเขือให้หมดเลย ตัดมะเขือ แก่แล้วนะ ไม่ได้มาตัด นี่ลูกหนึ่ง แก่แล้ว มะเขือแก่แล้ว ลูกเล็กๆก็เด็ดไปเลย นี่ค่ะ นี่ลูกใหญ่ เหนียวนะคะ กิ่งเขาเหนียว ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ หล่นลงแล้ว ต้นนี้เยอะค่ะ ต้นนี้มีเยอะ มีสามลูกสี่ลูกอยู่ ได้ลูกนะ เก็บเอา เก็บเอาค่ะ นี่ลูกหนึ่ง ได้เยอะอยู่นะ หนาวแล้วค่ะ เขาก็ยังออกดอกอยู่นะ ยังออกดอกอยู่ ตัดไปซุป ไหนลองดูมะเขือยาวเนี่ย มะเขือยาวออกลูกหรือเปล่า มะเขือยาวไม่ออกลูกแล้วนะ โอเคค่ะ เนี่ยได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม ทั้งลูกเล็กด้วยได้แปดลูกค่ะ โอเคค่ะ ขึ้นบ้านค่ะ เริ่มหนาวแล้วนะคะ นี่แก่นตะวันก็ล้มลงมาแบบนี้ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกดอก แก่นตะวันต้นล้มหมดแล้วนะคะ ไปค่ะ ขึ้นบ้าน ชมต้นกล้วย ต้นกล้วยก็จะมาตัดใบเขานะคะ ก็จะมาตัดช่วงนี้ค่ะ ตัดให้เขาสั้นเลย เสร็จแล้วก็จะเอาพลาสติกมาคลุมนะคะ เริ่มหนาวแล้ว เขาก็จะได้รอดนะคะ ใครค่ะ ขึ้นบ้านแล้วค่ะ ได้มะเขือแล้ว ต้มซุป ต้นกล้วย ขึ้นบ้านแล้วค่ะ ลาไปกับองค์พระ